เธอทำให้ในวันนี้ perfect
ไปเช็คชื่อค่ะอะไรงานเหรอ
พูดไปเรียกร้องเลยไปเช็คชื่อค่ะเดี๋ยวเช็คชื่อไม่ทันนะแล้วหมุน คล้องเลยพร้อมกัน
ไอ้กูนั่นไอ้
ไอ้
ไอ้กูจะไปฆ่า กูจะไปแก้แค้น
วันดีๆแบบนี้มันช่าง เป็นอะไรที่ดีจริง ซีนแบบนี้มันทำให้ผมรู้สึก สนุกเป็นซีนที่เล่นยากมันเลยสนุกนั่นเอง ผมบอกเลยว่าซีนนี้ผมซ้อมเป็นปี แปลกว่ะกูแปลก
โดนทารุณกรรม
แค่เพียงเธอเข้ามา ช่วงเวลาทุกนาทีก็มีความหมายทำให้โลกไม่เดิมดีกว่าเดิมเธอเติมเต็มเธอเติมเต็มให้ชีวิตครบทุกอย่างกว่าที่เป็นเธอทำให้ในวันนี้ perfect
ตกดึกแล้วมันเค้งเค้งหรอกะซิบู
กินข้าวเสร็จแล้วมันง่วงอ่ะ
4 ทุ่มนะวันนี้
พรุ่งนี้เช้า6
เก่งมาก
โอ้ยวิธีอะไรเนี่ย
ป้อนยาหมา ไม่เคยป้อนยาคน
เฮ้ย
ว่าต่อเทกันนะจ๊ะ
โอ้โห โอ้โห
แต่ว่า
โอ้
ขณะนี้เรากำลังชื่นชมสัตว์โลกนะครับ สัตว์โลกตัวนี้มีเวลานอนเป็นสิ่งสำคัญนะครับเวลาที่เขาตื่นก็คือเวลาที่เขา หาอาหารนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น หมูทอดโดนัท หรือว่าอะไรที่เป็นน้ำตาลนะครับ
หาอาหาร ไม่รับ ไม่รับ
แล้วทำไมกูต้องพูดดีๆกับคนแบบนั้นด้วยวะ คนกวนตีนแบบนั้นน่ะกูจะเรียกไอ้เชียอากันได้เลยมึง
แล้วก็ชะงักแล้วก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่มึงตอบคำถามไหน
เด็กแถวนี้แม่งปากดีไว้
ไม่ค่อยได้แต่ได้อันเนี้ย
เร็วไป จริงเหรอ
เฮ้ยไปก่อนนะเฮ้ยอาร์ม เราไปก่อนนะ
เอาไปแล้วเหรอ เอาเดี๋ยวเดียงคุณ
เอาก็เดินมา
บุ๊กอยู่ที่เดิมเลยถูกต้องไหมครับแล้วเดี๋ยวอาเขาจะมาเบียดตรงนี้
ใช่ เขาจะมาดัน
โอเคได้
ดัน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 
เฮ้ย อย่ามาโดนตัวที่สกปรกว่ะเฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็นอน ยังไงดีวะ นอนปุ๊บ เฮ้ยพี่อา ได้เหรอเพื่อนท่านเนี่ย
พี่บุ๊กต้องหุบขาให้พี่
จากคืนวันธรรมดากลายเป็นพิเศษขึ้นมาจากท้องฟ้าที่อ้างว้างมองไปกลับมีแสงดาวจากชีวิตที่ลำพังถูกโอบล้อมด้วยความหวังทุกนาที ในวันนี้ เพราะเธอนั้นเข้ามา
วิ่ง ตกแล้ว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 กินรอกูด้วยตกแล้ว แม่ง
วันนี้ก็ไม่มีกล้องเต็มคนเดียว
จะเล่นแบบนี้ใช่ปะ นี่ ใครก็ได้บอยเด็กขี้งอนคนนี้หน่อยฝนตกอ่ะระวังเป็นหวัด ถ้ามึงป่วยขึ้นมา เตะมึงซ้ำนะ
อยู่ด้วย ไม่ได้การละ แปลงร่าง
ไอ้นี่ตายแล้ว
ไอ้กูทีมันเอง
มึงจะเล่นแบบนี้ใช่ปะ นี่ ใครก็ได้
ดูเขาทีนึง
นี่ถ้ากูไม่ใช่เพื่อนมึงเนี่ย
แล้วก็ตี
กูคิดว่าพี่อาร์คตามจีบมึงอยู่อะ
แต่ท่าทางเมื่อกี้มึงไม่ใช่เพื่อนเลยเพื่อน
จีบอย่างเงี้ยนะกูยอมเป็นโสดตายคนเดียวดีกว่า
โอ้โหไปเก่งซะแล้วไง
ไอ้เชี่ยร้อนไอ้เชี่ยมึงไม่บอกกูไว้แฟน
กูจะไปรู้ไหมกูอยู่ในแก้วมึงเหรอ
ไม่เฮ้ย
คนสั่งเย็นคนเถอะ เฮ้ย น่ารักว่ะ
หมายถึงกูอะ
ตากูอะ
สร้าง
พวกมึงสร้าง
อันนี้รถพี่อาร์เองเลยนะครับ
ได้ ไม่สำคัญหรอกครับว่าขับรถอะไรสำคัญแค่ว่าข้างๆมีคนนั่งด้วยหรือเปล่า
มีแหละนี่มีแล้วไงเนี่ย
ไอ้เว้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ย กูตีจังวะ ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลอะไรนะ ฮะ ฮะอะไรนะ
แม่งเอ้ย
เฮ้ย
เธอทำให้ในวันนี้ perfect.